ลูกฉลามจุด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 ลูกฉลามจุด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 ลูกฉลามจุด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 รีบว่ายมา
แม่ฉันลามดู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 แม่ฉันลามดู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 แม่ฉันลามดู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 ก็ว่ายมา
พอฉลามดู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 พอฉลามดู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 พอฉลามดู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 ก็ว่ายมา
สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับครูนกนะคะในวิชาภาษาไทยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราเดินทางมาถึงชุดกิจกรรมใบงานชุดที่ สิบแปด แล้วนะคะ วันนี้ภาษาไทยของเราอยู่ในหน้าที่ สาม และหน้าที่ สี่ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำงานกันนะคะ ครูนกมีนิทานมาฝากหนึ่งเรื่องเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูนกจะมาชวนเด็กๆประหยัดค่ะ แต่ประหยัดอะไรไปชมนิทานกันค่ะ
น้องไข่เจียวตอนประหยัดน้ำ วันนี้ที่โรงเรียนครูสอนเรื่องความสำคัญของน้ำ น้ำเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า ซึ่งไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ น้ำมีความสำคัญต่อชีวิตคน พืช และสัตว์ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย แต่ทุกวันนี้เราใช้น้ำกันอย่างคุ้มค่า ใช้กันอย่างประหยัดหรือยัง ปัจจุบันเกิดปัญหาเรื่องภัยแล้ง และสภาพอากาศก็ร้อนแรงเพิ่มขึ้นทุกปี เรื่องการประหยัดน้ำจึงเป็นเรื่องใกล้ตัวที่พวกเราทุกคนควรตระหนักอย่างจริงจังได้แล้ว น้องไข่เจียวคิดทบทวนว่าตัวเองประหยัดน้ำหรือไม่ แล้วก็นึกออกว่าตอนแปรงฟัน น้องไข่เจียวเอาแก้วรองน้ำไว้แปรงฟัน ไม่ได้เปิดน้ำทิ้งไว้ ตอนเปิดก๊อกน้ำ เมื่อใช้เสร็จแล้วก็ปิดให้สนิท ปิดฝักบัวทุกครั้งขณะถูสบู่หรือใช้แชมพูสระผม หาภาชนะมารองน้ำทุกครั้ง เมื่อล้างผักหรือผลไม้ เพราะการล้างน้ำจากก๊อกน้ำโดยตรงจะเปลืองน้ำมากกว่า แล้วยังนำน้ำที่เหลือไปถูพื้นได้อีก ส่วนการรดน้ำต้นไม้ก็ควรใช้ฝักบัวแทนที่จะใช้สายยางหรือขัน เพราะทำให้น้ำพุ่งล้นเกินจำเป็น แม้ว่าจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่การที่ก๊อกน้ำมีน้ำหยดอยู่ตลอดเวลา ก๊อกน้ำปิดไม่สนิท หรือใช้น้ำอย่างไม่ประหยัด จะทำให้สิ้นเปลืองน้ำเป็นอย่างมาก เหมือนกับการเทน้ำทิ้งแทนที่จะได้ใช้น้ำที่สะอาดไปกับเรื่องจำเป็นอื่นๆ คุณครูบอกว่าการประหยัดน้ำไม่ใช่แค่การลดค่าน้ำ ลดค่าใช้จ่าย แต่ยังเป็นการใช้น้ำได้อย่างยืนยาวและมีคุณค่า ปัญหาการไม่มีน้ำสะอาดดื่ม ไม่มีน้ำสะอาดใช้ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนควรทำ น้องๆลองคิดดูนะคะว่าไม่ได้ดื่มน้ำแค่ชั่วโมงเดียวยังคอแห้ง แล้วถ้าโลกนี้ขาดน้ำจะเป็นยังไง สิ่งมีชีวิตทุกอย่างก็จะตายหมด ทั้งคน พืช และสัตว์ มาช่วยกันประหยัดน้ำวันนี้ก่อนที่จะมานั่งเสียใจวันหลังเถอะค่ะ ถ้าทุกคนช่วยกันประหยัดน้ำ แม้จะแค่คนละนิด แต่เมื่อรวมกันแล้วก็จะเป็นน้ำปริมาณมาก ทำให้เราสามารถใช้น้ำได้อย่างยืนยาว
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ในนิทานชวนให้เราประหยัดอะไรคะ ประหยัดน้ำนั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะน้ำเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ดื่มนะคะ ใช้ประกอบอาหาร หรือว่าใช้ทำประโยชน์อะไรอีกต่างๆมากมายเลย มีประโยชน์ทั้งคนและสัตว์ด้วยนะคะ แล้ววิธีการประหยัดน้ำประหยัดได้ยังไงอ้าวเวลาเด็กๆนะคะ ใช้น้ำเปิดก๊อกน้ำล้างมือแล้วก็อย่าลืมปิดน้ำนะคะ เวลาอาบน้ำสระผมนะคะ ก็อย่าเปิดน้ำทิ้งไว้นะ อาบใช้ฝักบัวเสร็จแล้วก็ปิดฝักบัวด้วยนะคะ อย่าเปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ เวลาล้างจานล้างเสร็จแล้วก็ต้องปิดน้ำด้วยปิดให้สนิทด้วยนะคะ บางคนปิดน้ำไม่สนิทยังมีน้ำหยดออกมาอยู่เลยนะคะ แล้วน้ำที่เหลือจากการใช้ล้างจานที่เป็นน้ำเปล่าเสร็จแล้วก็สามารถไปทำอะไรต่อได้คะ นำไปรดน้ำต้นไม้ต่อได้ด้วยนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องร่วมกันประหยัดน้ำนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลาไปทำชุดกิจกรรมใบงานของเราชุดที่ สิบแปด แล้วนะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรให้เด็กๆทำบ้างในวันนี้ มาค่ะเด็กๆคะเรามาทำกิจกรรมนะคะ ชุดที่ สิบแปด กันดีกว่านะคะทำใบงานกิจกรรมชุดที่ สิบแปด กันดีกว่านะ หน้าปกแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า เลขสามเลยค่ะเด็กๆ หน้าเลขสามนะคะ หน้านี้นะ โอเค นี่ค่ะเลขสามนะคะ มาดูกันว่าเขาให้เราทำอะไรในหน้านี้ คำสั่งนะคะ เขาบอกว่าให้เราเขียนคำตามรูปภาพนะคะ เขียนคำตามรูปภาพ อ่ะ มาดูกันค่ะ รูปภาพแรกคืออะไรนะ ตัวอะไรคะเด็กๆคะ มันก็คือมดนั่นเองใช่ไหมคะ มดสระโอนะคะ มดสระโอนะ มีตัวอะไรบ้าง มีมอม้าค่ะ แล้วก็ดอเด็กค่ะ อ่าคำว่ามด ผ่านไป มาดูรูปภาพต่อไปค่ะนี่คือรูปภาพของ ลำไยนั่นเองนะคะลำไยมีทั้งสระอำและสระไอไม้มลายนะคะลูกลำไย ขึ้นต้นด้วยลอลิงนะคะ สระอำค่ะมีวงกลมแบบนี้นะคะแล้วก็สระไอไม้มลายนะคะตามด้วยยอยักษ์ค่ะนี่ค่ะคือคำว่าลำไยนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆรูปภาพนี้นะคะเป็นรูปภาพ เรืออะไรคะเนี่ย อ่าเรือลำนี้เขามีชื่อนะคะเขามีชื่อว่าสำเภานะคะ ก็คือเรือสำเภา เราจะเขียนคำว่าสำเภาลงไปนะคะสอเสือค่ะ สระอำนะคะ นี่ค่ะสระเอ พอสำเภาแล้วก็สระอานะคะนี่ค่ะสำเภา ต่อไปค่ะเด็กๆคะ ภาพนี้เป็นภาพของเลขอะไรคะ เลขสองใช่ไหมคะอ่าเลขสองเราก็จะเขียนเลขสองนะคะ สระเอ ลอลิงค่ะ ขอไข่ สอเสือ อ้ออ่าง สุดท้ายก็งองูนะคะนี่คือคำว่าเลขสองค่ะ ผ่านไปสี่คำแล้วนะคะเหลืออีกสองคำเท่านั้นมาดูรูปภาพต่อไปนะคะนี่คือรูปภาพกระป๋องนะคะกระป๋องเขียนยังไงคะเด็กๆคะ กรอะกระนะคะกอไก่ รอเรือ สระอะนะคะ แล้วตามด้วยปอปลา ออ่าง งองู แล้วก็ไม้จัตวานะคะบนปอปลาแบบนี้เลย มาดูรูปภาพสุดท้ายค่ะเด็กๆรูปภาพนี้ก็คือเปลนั่นเองนะคะ เปลเขียนยังไงอ่ะเปล ต้องเริ่มจากสระเอก่อนเลยนะคะ ปอปลา แล้วก็ลอลิงค่ะ อ่านี่คือคำว่าเปลนะคะตอนนี้นะคะเราเขียนครบทั้งหกคำหกรูปภาพแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาอ่านกันนะคะลูกเริ่มจากคำแรกเลยนะคะ มโอดอมด มโอดอมด คำต่อไปนะคะ ลออำลำ ยอไอ ใย ลำไย ต่อไปค่ะ สอ อำ สำ พอ เอา เภา สำเภา อีกครั้งนะคะ สอ อำ สำ พอ เอา เภา สำเภา ต่อไปภาพเลขสองนะคะลูก ลอ เอ ขอ เลข สอ อ งอ สอง เลขสอง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลอ เอ ขอ เลข สอ อ งอ สอง เลขสอง ต่อไปค่ะ คำนี้นะคะ ภาพกระป๋องนะคะลูก มาสะกดคำกัน ก รอ อะ กระ ปอ งอ ปอง ปองไม่จัดตวา ป๋อง กระป๋อง อีกครั้งนะคะ ก รอ อะ กระ ปอ งอ ปอง ปองไม่จัดตวา ป๋อง กระป๋อง มาถึงคำสุดท้ายนะคะ ปอ ลอ เอ เปล อีกครั้งนะคะ ปอ ลอ เอ เปล ทำงานหน้าที่สามกันเสร็จแล้วนะคะ เรามาต่อด้วยหน้าที่สี่เลยนะคะ คำสั่งนะคะก็คือ เขียนคำตามพยัญชนะ นะคะ เขียนคำตามพยัญชนะ พยัญชนะก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเองนะคะ เด็กๆ มาดูกันดีกว่านะคะว่า มีตัวอะไรบ้างนะคะ มาดูค่ะตัวแรกค่ะเด็กๆค่ะคือตัวอะไรคะ ปอปลานั่นเองนะคะ ปอปลา มีคำว่าอะไรบ้างล่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า เป็ด คำว่า ปิด หรือคำว่า ปวดก็ได้นะคะ ะคุณนกจะเขียนคำว่า เป็ดนะคะ มีตัวอะไรบ้าง มีสระเอค่ะ ปอปานะคะ ดอเด็กค่ะ แล้วก็ ไม้เตะคูนะคะ บนปอปา นี่คือคำว่าเป็ดค่ะ มาดูพยัญชนะตัวต่อไปนะคะ นั่นคือตัวดอเด็กนั่นเองนะคะ ดอเด็กมีคำว่าอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นคำว่า ดาว เด็ก ดี โอ้โห เป็นไงคะ ดาวเด็กดี มีแต่ดอเด็กทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ อ่ะ คุณนกจะเขียนคำว่าเด็กนะคะ มีสระเอค่ะ ดอเด็กค่ะ กอไก่ค่ะ แล้วก็ ไม้เตะคูนะคะ บนดอเด็กแบบนี้เลยค่ะ มาดูพยัญชนะตัวต่อไปนะคะ เด็กๆนั่นก็คือตัวอะไรคะ สอเสือนั่นเองนะคะ ตัวสอเสือมีคำว่าอะไรบ้างล่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า สาว คำว่า สี หรือคำว่าสองก็ได้นะคะ เด็กๆก็เลือกเขียนเลยค่ะ หนึ่งคำนะคะ ส่วนครูนกจะเขียนคำว่า สาวค่ะ สอเสือค่ะ สระอา แล้วก็ วอแหวน นะคะ นี่คือคำว่าสาวนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปนั่นก็คือตัว ทอทหารนั่นเองนะคะ ตัวทอทหารมีคำว่าอะไร ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ทำ คำว่า ทอด คำว่า ทุบ นะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะลูก ยังจะมีคำที่ มีทอทหารอีกมากมายเลยนะคะ สามคำที่คุณนกพูดมาเป็นแค่การยกตัวอย่างเท่านั้นนะคะ คำที่คุณนกจะเลือกเขียนนั่นก็คือคำว่า ทำค่ะ มีตัวทอทหารนะคะ แล้วก็สระอำค่ะ อ่า แค่นี้เองค่ะ คำว่าทำค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพยัญชนะ นอหนูนั่นเองนะคะ ตัวนอหนู ยกตัวอย่างพยัญชนะนอหนูนะคะ ก็คือคำว่า น้อง คำว่า น้ำ คำว่า นอนค่ะ อ่า หรือจะมีคำอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่เด็กๆจะนึกออกนะลูกนะ แล้วหนูก็เลือกเขียนคำนั้นได้เลยนะคะ ส่วนครูนกจะเลือกเขียนคำว่า น้องค่ะ คำว่าน้องมีตัว นอหนูค่ะ ออ่างค่ะ งองูค่ะ แล้วก็ ไม้โทนะคะ บนนอหนู นี่คือคำว่าน้องค่ะ มาดูพยัญชนะนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ ของหน้าที่สี่นะคะ นั่นก็คือตัว รอเรือนะคะ รอเรือยกตัวอย่างเช่นคำว่ารีบ คำว่ารู หรือจะเป็นคำว่าเร็วก็ได้นะคะ คำที่คุณนกจะเลือกเขียนนะคะ ก็คือคำว่ารีบค่ะ คำว่ารีบมีตัวรอเรือค่ะ สระอีนะคะ แล้วก็ บอใบไม้ค่ะ นี่ค่ะเด็กๆคือคำว่ารีบค่ะ เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องกลับมาอ่านใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆต้องออกเสียงตามคุณนกด้วยนะคะ ลูกต้องฝึกอ่านด้วยนะ มาเริ่มคำแรกกันเลยค่ะ คำนี้นะคะ ปอ เอ ดอ เป็ด อีกครั้งนะคะ ปอ เอ ดอ เป็ด นะคะ ต่อไปค่ะ พยัญชนะดอเด็กค่ะ คำที่คุณนกเขียนคือคำนี้นะคะ ดอ เอ กอ เด็ก ดอ เอ กอ เด็ก คำต่อไปเลยนะคะ พยัญชนะสอเสือค่ะ สอ อา วอ สาว สอ อา วอ สาว คำต่อไปนะคะ พยัญชนะทอทหารนะคะ ทอ อำ ทำ ทอ อำ ทำ ต่อไปพยัญชนะนอหนูค่ะ นอ อ งอ นอง นอง ไม้โท น้อง นอ อ งอ นอง นอง ไม้โท น้อง มาถึงพยัญชนะตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือตัว รอเรือนั่นเองนะคะ รอ อี บอ รีบ รอ อี บอ รีบ ตอนนี้เราก็ทำกิจกรรมใบงานหน้าที่ สาม และหน้าที่ สี่ เสร็จแล้วนะคะ เหลือให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะลูก แล้วก็อ่านทบทวนด้วย แอบได้ข่าวมาว่ามีเด็กหลายๆคนไม่อ่านตามคุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะเสียใจนะคะ เจ็บคอฟรีๆเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันประหยัดอะไรคะ ประหยัดน้ำนะคะ เราจะได้มีน้ำไว้ใช้กันนานๆเลย เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ ครูนกต้องไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ